สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ที่มาฟังการวางแผน ที่ 27 มิถุนายน 2568 กัน คนไหนมาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันด้วยนะครับ โอเค ใครมาแล้วอย่าลืมทักทายกันด้วยนะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเมื่อวานเนี่ยเรามาไลฟ์สดกันตอนค่ำด้วยใช่ไหม นะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้ก็ เป็นไปตามที่เราคิดนะครับว่า บริเวณ supply กลุ่มนี้ มันจะเป็นตัวส่งราคาลงมานะครับ ซึ่ง บริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นโซนของ supply time frame 15 นาทีใช่ไหมเป็น supply ใหญ่เลยที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ สวัสดีพี่ไพรัตน์ด้วยนะครับ เนี่ยมันเป็นกลุ่ม supply ใหญ่ที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใน time frame 5 นาทีเนี่ย หรือ 1 นาที จริงๆมันมี supply ของ time frame 1 นาทีอยู่บริเวณตรงนี้ด้วยนิดหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม มี supply ก้อนนี้อยู่ นะครับ พอมี supply ก้อนนี้อยู่นะครับ แล้วราคาพอมันขึ้นมาถึงเนี่ย มันก็เกิดสัญญาณ sell ลงมาทุกคนจำได้ไหมภาพที่ผม ให้ไว้ก่อนที่จะ ลงไลฟ์เมื่อคืนนะครับว่า บริเวณตรงนี้นะครับเราจะ sell กันนะครับ บริเวณตรงนี้เราจะ sell กันแล้วเราก็ได้ sell ลงมาด้วยโครงสร้าง QM sell ของ time frame 5 นาทีนะครับเราก็ใช้โซนของ 5 นาทีก็ได้ หรือจะใช้โซนของ 15 นาทีก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เราจะได้เข้า order sell แล้วก็เมื่อวานนะครับเป็นจะมี 1 จุดใช่ไหมที่ครูแหม่มให้ sell ไว้ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณก้อนนี้แหละ supply ก้อนนี้นะครับ แล้ว ราคาเนี่ยขึ้นมาชนนะครับพอราคาขึ้นมาชนนะครับ ถามว่า confirm จังหวะแรกมีไหม คือมันเป็น confirm ใน time frame 5 นาทีนะครับ confirm จังหวะแรกเนี่ยมี ก็คือชุดนี้ นะครับ เป็น confirm ชุดนี้ ที่สามารถ sell ได้ของ time frame 5 นาทีนะครับแล้วก็ภาพที่เรา sell เมื่อกี้มันเป็นการ sell ของภาพใหญ่นะครับภาพใหญ่หมายถึงยังไง ก็คือเป็นการ confirm sell นะครับให้กับโครงสร้าง sell ของ QM sell ตรงนี้ นะครับแล้วเรามา confirm sell ที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยใน time frame 1 นาทีนะครับเราสามารถที่จะ sell จากตรงนี้ลงมาได้ แล้วก็มา TP ที่บริเวณ low เดิม เพราะว่าด้วยความที่โมเมนตัมเนี่ยอยู่ฝั่ง sell นะครับแล้วก็เป็นโครงสร้าง QM ซ้อน QM อีกหนึ่งทีนะเพราะว่าบริเวณตรงนี้มันเป็นโครงสร้าง QM ใหญ่ใช่ไหม เนี่ยเป็นโครงสร้าง QM ใหญ่ แล้วตรงนี้มันเป็นการ confirm ให้กับโครงสร้าง QM ใหญ่อีกหนึ่งทีนะครับหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็น QM ซ้อน QM ก็ได้นะบริเวณตรงนี้มันก็เลย กดราคาลงมาได้นะครับล่าสุดเนี่ยก็ลงมา TP ที่บริเวณ low เดิมตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับใครได้มาก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมลบ ไม่รู้เขาเป็นอะไรนะลบไม่ยอมออกใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมวาดการวางแผนใหม่เลยดีกว่า สวัสดีพี่สาว สวัสดีพี่เต้นะครับ สวัสดีพี่บี แล้วก็สวัสดีพี่นัชชาด้วยนะครับ สวัสดียกกำลังสองเลยใช่ไหม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนวันนี้กันนะครับ ว่าวันนี้เราจะเทรดกันยังไง ราคาทองคำเมื่อวานนะครับ ปิดเป็นแท่ง doji นะครับ คือเขาเลือกทางว่าเขาจะขึ้นหรือว่าจะลงดีนะครับไส้เทียนข้างบนกับไส้เทียนข้างล่างเนี่ยแทบจะเท่ากันเลยนะ สวัสดีพี่พงษ์ใช่ไหมครับสวัสดีพี่พงษ์จากทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ใครที่อยู่ในช่อง YouTube ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ Miracle Trade Academy ด้วยนะครับ สวัสดีพี่ดานะครับอ่ะโอเค ตรงนี้นะครับมันปิดเป็นแท่งลังเลใช่ไหมพอมันปิดเป็นแท่งลังเลเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้สังเกตนิดนึงนะก็คือบริเวณตรงเนี้ย ฝั่งเดิมเนี่ยเขาเป็นเทรนขาลงลงมาใช่ไหมครับฝั่งเดิมเขาเป็นเทรนขาลงแล้วก็โมเมนตัมเนี่ยยังอยู่ฝั่งข้างล่าง เพราะฉะนั้นแล้วการที่มันลังเลตรงนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดการสร้างเป็น drop base drop แบบนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยคาดการณ์ว่าบริเวณตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะหาโครงสร้าง sell เข้าลงไปต่อนะแต่ถามว่าฝั่ง buy เนี่ย buy ได้ไหมนะฝั่ง buy buy ได้นะเพราะว่าบริเวณตรงเนี้ยมันก็เป็นโซนที่สำคัญของ time frame day อยู่เหมือนกันนะครับบริเวณตรงนี้เป็นโซนที่สำคัญของ time frame day นะไม่แน่ว่าบริเวณโซนพวกนี้นะครับ ใน time frame เล็กมันอาจจะแบ่งเป็นโซนได้ 2 โซนหรือ 3 โซนก็ได้ในบริเวณตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปไล่โซนกันนะครับทำไมถึงทำแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าคือบริเวณตรงนี้มันเป็นโซนของ time frame day ทุกคน แล้วอย่างน้อยๆอ่ะถ้ามันไม่ขึ้นไปเลยอย่างน้อยๆมันจะเกิดการเด้งขึ้นมาเพื่อที่จะมารับโครงสร้าง นะครับเพื่อที่จะมารับเนี่ยไม้ sell ในโครงสร้างที่มันเป็น SNR C1 ฝั่ง sell ลงมา เราก็จะได้ sell บริเวณตรงนี้ ก็คือหมายความว่าเราจะ buy จากบริเวณตรงนี้ เพื่อที่จะมา sell จากบริเวณตรงนี้นั่นเอง นะครับ สงสัยครูแอบไปเที่ยวกับโรงเรียนฉลองดี <laughs> ใช่ใช่ใช่อยากไปเที่ยวกันนะครับ นะก็เลยช่ำครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็นั่นแหละ ผมก็เลยบอกว่า เมื่อกี้ผมบอกว่าหน้า sell ได้เปรียบใช่ไหมครับ แต่ว่าหน้า buy เนี่ยมันก็สามารถที่จะ buy ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเราอาจจะต้องรอให้ กราฟเนี่ยมันลงมาถึงจุด buy ที่ใช่ก่อน เราถึงจะหาหน้า buy นะครับ พอเรามาดูใน time frame 4 ชั่วโมงในตอนนี้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือทุกคนเห็นไหมว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยมันสร้างโครงสร้าง QM sell ใหม่ละ นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือบริเวณตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเกิด classic divergence นะครับ ตอนจังหวะที่ราคามันย้อนขึ้นมาเนี่ย เราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะเกิด classic divergence หรือเปล่า ถ้าตรงนี้มันเกิด classic divergence ขึ้นมานะครับ QM เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงทันที มันจะมีอะไรครับทุกคนพิมพ์มาหน่อย มันจะมีอะไร ถ้าตรงนี้มันเกิดได้ มีข้ออะไร ข้ออะไรนะ สวัสดีพี่ดาจากทางช่อง YouTube ด้วยนะครับFC จากทาง YouTube เยอะมากวันนี้ นี่ ข้ออะไรทุกคนพิมพ์มาแล้ว อันนี้ผมจะพาแกะ ทีละขั้นตอนนะครับว่า ก่อนที่เราจะเข้าออเดอร์เนี่ย เราต้องไล่เช็คอะไรยังไงบ้าง ข้อน่ารัก ข้อคนน่ารัก <laughs> นะครับอ่ะเป็นข้อควรระวังใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นข้อควรระวัง ถ้าหากว่าบริเวณตรงนี้มันไดขึ้นมาใช่ไหมครับ บางทีเนี่ย QM ภาพนี้นะครับ มันอาจจะเอาไม่อยู่ แล้วมันอาจจะเด้งขึ้นมาเอาบริเวณตรงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหัว QM ตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเกิดเป็น liquidity นะครับ มันมีโอกาสที่จะกลายเป็น liquidity ให้กับโซนไหน โซนนี้ นะครับ มีโอกาสที่จะเป็น liquidity ให้กับโซนนี้ ด้วยความที่บริเวณตรงนี้มันเกิดได พอมันเกิดไดเนี่ย ถ้าเราจะเล่น QM ใช่ไหม QM เนี่ยเราจะ sell จากตรงนี้ลงมาใช่ไหมครับ ถ้าเราจะ sell จากตรงนี้ลงมาเนี่ย มันจะมีข้อควรระวัง ให้ระวังให้ดีว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นมาถึงบริเวณโซน supply ตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าบริเวณตรงนี้มันไดเฉยๆใช่ไหม พอมันไดเฉยๆเนี่ย แล้วถ้าหากว่า 4 ชั่วโมงมันมี liquidity ก่อนหน้าตรงเนี้ยนะครับ โซนตรงเนี้ยเราจะยัง sell ได้อยู่นะครับ เราต้องรอดูว่ารอบที่มันลงไปรอบนี้เนี่ย มันจะลงไปสุดแล้วมันจะสร้างอะไรขึ้นมาหรือเปล่า นะครับ หรือว่ามันจะสร้างอะไรลงไปหรือเปล่า สมมุติว่า QM ภาพเนี้ย มันสร้างโซน drop ไปตรงนี้ แล้วมันลงไปอีกต่อ แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันไม่เกิดไดทุกคน ถ้าหากว่าตรงนี้มันไม่เกิดไดใช่ไหม มันจะวิ่งขึ้นมารับออเดอร์ sell ของเราตรงนี้ แล้วมันก็จะลงมาให้เราเป็นโครงสร้าง QM sell นะครับ โดยที่มีตรงนี้เป็นเหยื่อล่อ นะทุกคน get ไหม โดยที่ตรงนี้มันจะเป็นเหยื่อล่อให้คนที่แบบ sell ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันจะเป็นจุด sell ที่สวยงามของ QM sell นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับ มีโครงสร้าง QM sell แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามีข้อควรระวังขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาเคลียร์โซนตรงนี้กันก่อนนะครับ โซนของ time frame day ที่กว้างๆตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะ แบ่งโซนนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยได้ 2 โซนนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคามันมาจ่อละ แต่ผมยังไม่ใส่ตัวเลขโซนให้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปใส่ใน 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยมันสามารถที่จะ ซอยโซนลงได้อีกนิดนึงนะเพื่อที่ให้ระยะ SL เนี่ยของเรามันแคบขึ้น นะครับแคบขึ้นหรือแคบลง <laughs> เริ่มงงกับคำพูดตัวเองละนะครับ LQ บนล่างเต็มไปหมดใช่ครับ ฝั่งนี้ก็ LQ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็น LQ ได้เหมือนกัน แล้วก็เหตุผลที่มันลงมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันมองว่าบริเวณตรงนี้เป็น equal low ใช่ไหมครับ เป็น equal low นะ พอตรงนี้เป็น equal low เสร็จปุ๊บ มันจะมากิน liquidity ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันจะมากิน LQ ตรงนี้เพื่อที่จะมาใช้โซนตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วโซนตรงนี้มีโอกาสที่จะดันราคาขึ้น พอโซนตรงนี้มันมีโอกาสที่จะดันราคาขึ้นใช่ไหม มันก็จะมีโครงสร้างตรงนี้ทุกคนที่ผมบอกว่ามันจะเกิดใดอ่ะ มีโอกาสที่จะเป็นตัว confirm ที่จะ ดันราคาขึ้นจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องให้ time frame เล็กเป็นตัวช่วยด้วยนะว่า time frame เล็กเขาอยากจะ ขึ้นหรือว่าจะลงกันแน่นะครับ โอเค 4 ชั่วโมงนะครับ ก็มีโครงสร้าง QM sell นั่นแหละ ภาพใหญ่เนี่ยก็คือรอ buy ข้างล่าง 2 โซนตรงนี้ ส่วนฝั่ง sell เนี่ย มีจุด QM sell แล้วก็มีจุด supply zone ข้างบนตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นจุด รอเข้า order sell สำหรับเราในวันนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปละเอียดโซนใน time frame 1ชั่วโมงกันนะครับ ว่าโซน 1 ชั่วโมงเราสามารถที่จะทำโซนให้มันแคบลงได้ยังไงบ้าง นะครับ พอเรามาดูใน time frame 1ชั่วโมงนะครับ ในตอนนี้เนี่ยที่กราฟมันเด้งขึ้นมาใช่ไหมตอนนี้กราฟเด้งขึ้นไปอยู่ใช่ไหม มันเด้งขึ้นไปด้วยโซนตรงนี้ครับทุกคน มันเป็น สวิงนะครับ เป็นสวิงที่เป็น break เส้น trend line นะครับ แล้วก็ถ้ามันชนะโซนตรงนี้ลงมาอีกใช่ไหม โซนนี้ ยังไม่โดน มันก็จะมีโซนตรงนี้มาอีกหนึ่งโซน แล้วก็โซนข้างล่างตรงนี้นะครับของ time frame 1ชั่วโมงเนี่ยนะขอย่อยหมดเลยแค่ตรงนี้แล้วกัน นะครับ แต่ให้รู้เอาไว้ว่าโซนทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้อ่ะกำลังจะถูกลงมาแล้ว โซนทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้มันเป็นของ time frame day อันนี้แค่เรามาย่อยใน time frame 1ชั่วโมงให้มันได้ 3 โซนแบบนี้ออกมาเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว โซนตรงนี้ไม่ว่ามันจะเกิด confirm ในจุดไหนนะเราสามารถที่จะลอง confirm ได้ทั้งหมดเลย โอเค ทีนี้นะครับ ผมขอใส่ชื่อโซนนี้เลยละกันครับที่ 3282 ถึง 3271 นะครับบริเวณตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่จะรอรับออเดอร์ เพราะว่าอะไรทุกคน เพราะว่าบริเวณตรงนี้มัน over ใช่ไหมหัวนี้ RSI มัน over ใช่ไหม อ่ะมันก็จะมามีโอกาสที่มัน extension แถวๆ80 นะครับ พอเรากาง extension ออกมาเนี่ย บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นจุด demand นะครับ ที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญ ในการที่จะดันออเดอร์ขึ้นไป นะครับ ผมมองว่าบริเวณตรงนี้น่าจะเล่น buy นะ แล้วก็โซนนี้ล่างสุดนะครับ ในกรณีที่มันเลวร้ายจริงๆนะครับเขาเรียกว่า worst case ใช่ไหม worst case ที่มีโอกาส ลงมาถึงในกรณีที่เขาชนะโซนนี้ที่โซนนี้มันเอาไม่อยู่นะแล้วมันลงมานี่เลย โซน buy เนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่จะ buy เด้งขึ้นไปได้ นะครับ เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ยังอยู่ใน จุดของ Fibo เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมถ้าเราตีกรอบ Fibo ออกมาเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวอยู่ระหว่าง2โซนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเป็นหลักประกันให้เราทุกคน สิ่งที่มันจะเป็นหลักประกันให้เราเนี่ยมันคือ confirm นะครับ เราต้องรอ confirm นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโซนตรงไหนมันจะรับออเดอร์อยู่นะครับ เราต้องรอ confirm อย่างเดียวเลย เหมือนเมื่อเช้าเนี่ย คือถ้าใครอยู่ในห้องวางแผนเมื่อเช้านะครับ บริเวณตรงนี้ผมให้เป็นจุด buy ไว้นะ แต่ที่ผมไม่ได้ buy เพราะว่าอะไร เราไม่รู้ว่าโซนตรงนี้มันจะรับอยู่ไม่อยู่นะครับ สิ่งที่มันจะบอกเราว่าอยู่หรือไม่อยู่เนี่ย คืออย่างเดียวเลยครับ confirm ทุกคนดูนะ โซนก้อนเนี้ย ทุกคนคิดว่ามันมี confirm ไหม พอราคาลงมาเนี่ยแทบจะเป็นเส้นตรงนะครับ ถึงแม้ว่าตรงนี้มันจะยืนขึ้นมาได้ใช่ไหมครับทุกคน แต่ว่าดูนะ มันถอดไส้เต็มไปหมดเลยนะ มันไม่ได้แสดงถึงความแข็งแกร่งของแรง buy ตรงนี้ คือถ้ามันแสดงถึงความแข็งแกร่งแบบ ขึ้นไปแบบนี้ทุกคน ถ้ามันแบบเป็นแท่งเขียวขึ้นมาแบบนี้ได้เนี่ย แสดงว่าบริเวณตรงนี้เราจะรอย่อแล้ว buy ได้ แต่นะครับ แต่บริเวณตรงนี้ มันชนะเหลี่ยมสวิงตรงนี้ขึ้นไปได้ก็จริงใช่ไหมเป็นจุดที่ผมสอนเมื่อคืนใช่ไหมครับ มันชนะเหลี่ยมสวิงตรงนี้ขึ้นไปได้ก็จริง แต่ว่า ตอนที่มันชนะขึ้นไปเนี่ย ทุกคนมันเหมือนแบบ คนไม่มีแรงขึ้นไปแบบ จะขึ้นหรือไม่ขึ้นดีเหมือนแบบคนไม่มีแรงนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ตรงนี้มันก็โดนทุบลงมาในที่สุด ประกอบกับบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นโมเมนตัมที่มัน over อยู่ด้วย มันก็มีโอกาสที่จะทุบลงมาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าหากว่าตรงนี้มันเป็นแท่งเขียวยิงขึ้นไปแบบนี้ได้เนี่ย มันบ่งบอกว่าตรงนี้มันมีแรง buy เข้ามานะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราจะรอย่อแล้วเราก็จะ buy ตามโครงสร้าง QM ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ เป็นหนึ่งโซนนะครับที่ผมบอกว่าตรงนี้มันรอ buy ได้ แต่พอหน้างานจริงๆนะครับ มันดันไม่มี confirm แล้วก็แค่ไม่ต้องไป buy ตรงนี้ทุกคน ไม้เรามันก็จะไม่ได้แบบว่าออกแบบพร่ำเพรื่อด้วย พอเราไม่ได้ buy ตรงนี้ก็ปล่อยมันไปนะครับ โอเคไหม demand zone อันบนสุด ไม่น่าตีแล้วไหมใช้หลายรอบแล้ว อันนี้ใช่ไหมครับ ใช้มา2รอบ แต่ ผมรู้สึกว่า ถ้ามันมี confirm มันยังใช้ได้อยู่อะพี่คามมันเป็นการ เขาเรียกว่า sweep ใช่ไหมเขาเรียกว่า sweep ใช่ไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ <laughs> มัน sweep แล้วถ้าหากว่ามันมี confirm อะตรงนี้มันก็ยัง buy ได้ เพราะว่า ถ้าเราเอา Fibo มากางที่สวิงรอบนี้นะครับ เนี่ยมันมาตกที่ 161.8 อยู่ คือถ้าเป็นรอบใหญ่ ถ้าเป็นรอบ 4 ชั่วโมงอะ รอบ 4 ชั่วโมงเราจะกางสวิงใหญ่แบบนี้ใช่ไหมแล้วมันจะมาตกที่2 demand ล่าง แต่ว่ารอบเล็กอะรอบของ 1 ชั่วโมงอะ มันตีตรงนี้แล้วมันตกที่ demand ก้อนนี้ แล้วที่ผมคิดว่า demand ก้อนนี้มันมีโอกาสที่จะส่งขึ้นมาใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะมารับเงินล้าน มันมีโอกาสที่จะมารับเงินล้านตรงนี้ นะครับ เพื่อที่จะ take ตัวลงแรง take แรงลงไปต่อหาบริเวณตรงนี้ คือภาพของ1ชั่วโมงเนี่ยมันยังมีภาพนี้อยู่ นะครับ แล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นมาแบบ momentum over แบบนี้ด้วยนะ จุด sell ตรงนี้จะเป็นจุด sell ที่ค่อนข้างสวยสำหรับเรานะครับ ทีเนี้ยทุกคนจะไปเชื่อมกับ4ชั่วโมงใช่ไหมว่าผมบอกว่าถ้าตรงเนี้ยของ4ชั่วโมงเนี่ยถ้ามันขึ้นมาจากบริเวณตรงนี้เลย มันมีโอกาสที่จะแทงขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหม แต่นะครับใน4ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ได้มี liquidity ทุกคน 4ชั่วโมงมันไม่ได้มี liquidity มันก็เลยเกิด ภาพที่แบบว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงข้างบนตรงเนี้ยออกมานะครับ แต่ใน1ชั่วโมงเนี่ยบริเวณตรงเนี้ย มันเป็น liquidity ให้แล้ว มันสร้าง liquidity ให้เราแล้วตรงนี้ผมเขียนเป็นสีเทานะ เขียน LQ ไว้ให้แล้วกันเผื่อ จะอันนี้ จะได้ไม่งงกันนะครับ มี liquidity ตรงนี้นะครับ liquidity ตรงนี้เป็นตัวหลอกให้โซนไหน ก็เป็นตัวหลอกให้โซนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเนี่ย ผมยังมองว่าบริเวณตรงนี้จะเกิดโครงสร้างเงินล้านนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดโครงสร้างเงินล้านอยู่บริเวณตรงนี้ ก็ไม่รู้แหละว่าจะมาใช้แค่ liquidity หรือเปล่า หรือจะมาใช้ที่ OM ข้างบนตรงนี้ ก็เหมือนเดิมครับ แล้วแต่ว่า confirm เขาจะสร้างตรงไหนทำไมผมถึงบอกว่าบริเวณ liquidity ตรงนี้มัน sell ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเรายิ่งละเอียดโซนใน time frame เล็กเนี่ย สมมติว่าเรามาดู 15 นาที 15 นาทีไม่มี อ่ะ 5 นาทีเห็นไหม5นาทีเนี่ยมีตรงเนี้ยเป็น liquidity ก่อนหน้าละ ตรงนี้เป็น liquidity พอตรงนี้เป็น liquidity ใช่ไหมครับ โซนตรงนี้มันก็อาจจะกลายเป็นโซน supply ที่เราจะรอ sell ได้ของ time frame 1ชั่วโมง นะครับ ก็รอดูหน้างานว่ามันจะมี confirm ขึ้นมาไหม นะครับ จริงๆ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะที่เราจะ ไม่รู้นะ รอแล้วกันนะครับ รอจับตาดูให้ดีนะตรงนี้เพราะว่ามันเป็นจุดที่สำคัญของ1ชั่วโมงอ่ะแล้ว5นาทีมันดันมีแรงขึ้นมานะครับ สวัสดีพี่เกด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆทุกคน แป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเคนะครับก็บริเวณตรงนี้มันดันมีแรง buy ขึ้นมาแล้วทีเนี้ยมันเป็น confirm ที่ตรงรุ่นด้วย นะครับมันเป็น confirm ที่ตรงรุ่นด้วยถ้าหากว่ามันมีแรงขึ้นมา อีกรอบหนึ่งเนี่ย บริเวณตรงนี้น่าสนใจที่เราจะ กด buy เบาๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมา sell ตามโครงสร้าง time frame ใหญ่ที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมให้แผนตรงนี้เลยละกันนะครับเราจะรอ sell ตรงนี้นะ3336ถึง3328นะครับตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ นะครับ แล้วก็ LQ ตรงนี้นะครับถ้ามี confirm ใน time frame 5 นาที ก็น่าสนใจที่เราจะรอ sell เหมือนกันนะครับ LQ ตรงนี้น่าสนใจนะ3323ถึง3313เพราะว่า1ชั่วโมงเป็น LQ ก็จริงแต่ว่าใน time frame เล็กมันเป็นโซนที่ sell ได้ นะครับ แล้วทีนี้ถ้าหากว่าในกรณีที่ แรง buy เข้ามาแบบเกิดเหตุการณ์ไม่ ผิดปกติจริงๆเนี่ย นะครับเหตุการณ์ไม่ปกติเนี่ย มีแรง buy เข้ามาอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับจุดต่อไปที่เราจะรอ sell มันจะเป็นบริเวณ supply ก้อนนี้ซึ่งเป็นจุดของ time frame 4 ชั่วโมง นะครับข้างบนตรงนี้เป็นจุดของ time frame 4 ชั่วโมงอยู่ที่ 3393ถึง3369นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว กรอบเล็กนะครับกรอบเล็กเนี่ย ผมมองว่ากรอบ QM ตรงนี้เป็นกรอบเล็กนะเราสามารถที่จะ sell ตรงนี้ได้ sell ตรงนี้ได้แล้วก็ใน worst case จริงๆของกรอบเล็กเนี่ยมันจะมีกรอบตรงนี้หนึ่งทีเดี๋ยวผมเขียนออกมาให้จุดแล้วกัน นะครับเขียนออกมาให้หนึ่งจุดนะจะเป็นจุดตรงนี้3จุดนี้นะครับ ในกรณีที่ราคาขึ้นมา เราจะรอ sell แล้วถ้าหากว่ามันขึ้นมาแรงจริงๆนะครับจุดข้างบนตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะรอ sell ของ time frame 4 ชั่วโมง นะครับก็ให้รอ confirm ดีๆนะสำหรับจุด sell นะครับ ส่วนฝั่ง buy นะฝั่ง buy เนี่ย จุดตรงนี้ก็เหมือนที่ผมบอกแหละว่ามันใน 5 นาทีเนี่ยมันเริ่มมีแรง buy เข้ามาละ นะครับถ้าหากว่ามันมีแท่งยืนได้อะไรได้เนี่ย เราก็แค่รอให้ราคามันย้อนเพื่อที่จะ buy ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะมารอ sell ที่บริเวณ กรอบพวกนี้นะครับกรอบพวกนี้ที่เราวางแผนกันไว้ใน time frame 1ชั่วโมง นะครับก็ จุดนี้เป็นจุดแรก ส่วนถ้าหากว่าตรงนี้มันรับไม่อยู่นะครับถ้าหากว่าตรงนี้มันรับไม่อยู่จริงๆแบบว่าเกิดแรงทุบลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ก็จะเป็น2 demand ก้อนนี้ที่เราจะรอเข้า order buy นะครับนะโอเค น่าจะเคลียร์กันนะครับน่าจะเคลียร์ใช่ไหมใครเคลียร์พิมพ์เคลียร์มาให้ผมหน่อย ผมขอเช็ค ดีๆหน่อยนิดนึง5 นาทีควรที่จะมีแท่งยืนขึ้นมาแท่งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเงื่อนมันจะเป็นเหมือนกรณีที่ผมทำให้ดูตรงเนี้ย ที่แบบตรงนี้มันถอดไส้ใช่ไหมพอมันถอดไส้เสร็จปุ๊บให้เราคิดไว้เลยว่า ตรงนี้มันขึ้นมาเหมือนคนไม่มีแรง ถ้ามันอยากขึ้นมาแบบคนมีแรงจริงเนี่ยมันควรที่จะเขียวเต็มๆขึ้นมาแบบนี้ได้อีกแท่งหนึ่ง นะครับแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คือเดี๋ยวเราจะรอย่อ buy แบบนี้ โอเคไหมใคร get พิมพ์ get อ่ะแผนนี้ใคร get พิมพ์ get นะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนโครงสร้างนี้ทุกคนบวกได้ด้วย ควรที่จะเขียวขึ้นมาอีกแท่งหนึ่ง นะครับใคร get แผนนี้พิมพ์ get ขึ้นมาหน่อย แต่ถ้ามันทุบลงมาจากตรงนี้นะทุกคน QM นี้เอาไม่อยู่นะ เดี๋ยวนะผมเช็ค1นาทีแป๊บนึง โอเค get แล้วใช่ไหมโอเคขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าตรงนี้จะเอาอยู่ไหมเพราะว่าตรงนี้มันมี liquidity ให้แล้ว ผมไม่มั่นใจนะทุกคนจริงๆถ้าลงมาแบบเนี้ยระยะไกลไหมอะ400 จุดนะครับถ้า400 จุดแบบนี้ทุกคนตรงนี้รอให้เกิด confirm 1นาทีรอบหนึ่งก็ได้นะ หรือไม่ก็ตัว break trend line ให้มันเกิดสักอย่างไม่ QM ก็ break trend line นะครับบริเวณตรงนี้นะ หรือใครยอมรับความเสี่ยงได้ก็ buy limit ไปก็ได้แต่ว่าผมเนี่ยผมจะรอ confirm ดีกว่าเพราะว่าด้วยความที่ตรงเนี้ยที่ผมบอกนะครับมันขึ้นมาแบบคนไม่มีแรงนะครับมันไม่มีแท่งยืนเหนือตรงนี้ได้เลย มันไม่สามารถที่ยืนเหนือตรงนี้ได้เลย นะครับมันมีแค่ไส้เนี่ยโผล่ขึ้นมาแต่ว่า เหมือนมันโผล่ขึ้นมาแค่แขนนะทุกคนแต่ว่าตัวมันยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับตรงเนี้ยให้ ถ้าจะให้สวยควรที่จะยืนเขียวขึ้นมาแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยลงมาให้เรา buy นะครับควรจะเป็นภาพนั้นนะ แต่ถ้าใครยอมรับความเสี่ยงได้ผมมองว่าตรง 91.77 ตรงเนี้ยน่าจะ pending ไว้นะครับแล้วก็ใช้ประมาณนี้แล้วกัน 1.5R 1.2R อย่างนี้ก็น่าจะถึง แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณ 1.5 เพราะว่าด้วยความที่ time frame ใหญ่เขายังมีแรงขึ้นมาอยู่ทุกคนแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นแค่ confirm 1นาทีนะครับแล้วเราเอาตอนนี้เหมือนเราเอาแบบว่าจักรยานเนี่ยไป ดึงรถ10ล้อขึ้นอยู่ทุกคนเข้าใจไหม <laughs> เหมือนเราเอาแบบอะไรที่เล็กมากๆไปดันของใหญ่ๆที่มันกำลังส่งมาอย่างรุนแรงอ่ะเหมือนเราเอาจักรยานไปขวางรถ10ล้ออ่ะตอนเนี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความเสี่ยงสิ่งที่มันจะขึ้นเขาเรียกว่าอะไร เราจะอัปเดตจักรยานเป็นรถมอไซค์หรือว่ารถอะไรเงี้ยมันต้องมีแท่งเขียวขึ้นมาแบบนี้ทุกคน นะถ้ามีแท่งเขียวยิงขึ้นมาได้มันก็ยิ่งเป็นการยืนยันว่า แรง buy จากบริเวณตรงเนี้ยมันจะอัปเดตจากจักรยานกลายเป็นรถมอไซค์รถยนต์หรือมากกว่ารถ10ล้อขึ้นไปก็ได้นะครับนะตรงนี้ก็แค่รอย่อ buy ขอแค่มีแท่งเขียวตรงนี้ขึ้นมานะครับ น้อยๆจะดันขึ้นได้น่าจะต้อง M30 M30 ใช่ไหม M30 ยังน่าจะลงต่อนะพี่ครับ <laughs> ว่าต้อง M15 เนี่ยเพราะว่า M15 มันสร้างเหลี่ยมสวิง นะครับขอแค่ M15 มันมีแท่งเขียวยืนขึ้นมาตรงน่าจะได้ เพราะว่าถ้าเราใช้ M30 นะครับ สมมุติว่าถ้าเราใช้ M30 นะ บริเวณตรงเนี้ย มันจะเป็นการ พี่คามดูนะ4ชั่วโมงกับ M30 นะ4ชั่วโมงบวก M30 เนี่ย ตรงนี้มันจะตรงรุ่นกัน พอตรงนี้มันตรงรุ่นกันใช่ไหมครับ จุดที่เราจะรอ sell ตรงเนี้ย มันจะเอาไม่อยู่ละ <laughs> พี่คาม get ไหม4ชั่วโมงกับ M30 เนี่ยมันจะตรงรุ่นกันตรงเนี้ย มันจะตรงรุ่นกันตรงนี้ แล้วมันมีโอกาสที่จะไปนู่นเลยอ่ะ แล้วมันมีโอกาสที่จะไปนู่นเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้ามันเป็น M30 จริงนะครับ จุด sell ตรงนี้เราต้องยกเลิก จุด sell ตรงนี้เราต้องยกเลิก แต่ผมคิดว่าถ้าเป็น M15 เนี่ยได้อยู่ เพราะว่าบริเวณตรงเนี้ยมันเป็นโซนของ1ชั่วโมงใช่ไหมผมตี1ชั่วโมงมาใช่ไหมลืมโซนแล้วนะ <laughs> ล่าสุดนี้ลืมโซนละ อันนี้ผมน่าจะตี1ชั่วโมงมานะครับพอผมตี1ชั่วโมงมาแล้ว1ชั่วโมงกับ M15 เนี่ยมันรุ่นเดียวกันนะมันตรงรุ่น พอตรงนี้มันตรงรุ่นใช่ไหมครับ มันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาแบบเบาๆได้ แล้วตรงนี้ก็น่าจะขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งตรงเนี้ยมาเสียโครงสร้าง แล้วก็ให้เรา sell จากบริเวณตรงเนี้ยซึ่งจะเป็นจุด LQ ของ 1 ชั่วโมง แล้วก็จริงๆ ตรงนี้ M15 มัน sell ได้ เพราะว่าบริเวณกลุ่มนี้มันสร้างเป็น drop เป็น drop เป็น liquidity ให้กับ M15 ทั้งทางเลย นะครับ ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยบริเวณตรงนี้ควรที่จะถ้ามันเป็นของ M15 จริงๆใช่ไหม บริเวณตรงนี้ ควรที่จะสร้างแบบนี้ใน1นาทีให้เราอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตรงเนี้ย ถ้า M15 มันสร้างได้ทุกคนตรงนี้ buy ขึ้นมาได้แล้วตรงเนี้ยก็เดี๋ยวค่อยมารอ sell ที่บริเวณตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าเป็น M30 เลยนะครับ สมมติว่าถ้าเป็น M30 เลยนะ จุดที่มันจะเป็นตัวประคองเทรนในตอนนี้นะครับ มันจะเป็นจุดตรงนี้ อยู่ที่ประมาณ 3322 นะครับ มันต้องแบบ take ตัวขึ้นมาถึงตรงนี้เลย มันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปหาข้างบนนะครับ ขึ้นไปหาข้างบนที่ผมบอก ที่จะเป็นจุด sell ของ time frame 4 ชั่วโมงตรงนี้ นะครับ มันต้องชนะไอ้ตรงนี้ขึ้นไปเลย นะครับ โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็คือแผนใหญ่เนี่ย แผนใหญ่เราจะมารอ sell ที่จริงๆ อยากให้แค่เป็น2จุดเนี้ย แต่ผมให้จุดนี้ไปด้วย เพราะว่า เผื่อแบบว่ากรณีที่มันเลวร้ายจริงๆนะครับ มันอาจจะขึ้นมาถึงจุดตรงนี้ เพราะว่าด้วยความที่ มันเป็นโครงสร้าง QM 4 ชั่วโมงใช่ไหม ตั้งแต่บริเวณตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย เราสามารถที่จะ sell ได้ทั้งหมดเลยนะ มันเป็นโครงสร้างของ time frame 4 ชั่วโมงทั้งหมดเลย ผมก็เลยเผื่อโซนตรงนี้ไว้ด้วย เผื่อในกรณีนี้ก็คือกรณีที่2โซนเนี้ยมันไม่มี confirm sell ทุกคน ถ้า2โซนนี้มันไม่มี confirm sell นะครับ เราก็แค่มารอ sell ที่บริเวณตรงนี้ที่เป็นกรอบใหญ่ของ time frame 4 ชั่วโมงทั้งหมดไปเลย นะครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นจุดของ 1 ชั่วโมงไง แล้วก็เขียนเอาไว้เผื่อแบบว่ามันจะลงมาได้ นะครับ ส่วนฝั่ง buy นะ ฝั่ง buy เนี่ยมารอ buy ที่ 2 โซนนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราวัดระยะ Fibo ของรอบสวิงใหญ่ใน 4 ชั่วโมงใช่ไหมมันก็จะมาตกที่ กรอบ2สวิงตรงนี้นะครับที่กรอบ2 demand ตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นจุดรอรับออเดอร์นะครับ ก็มารอ buy ข้างล่างตรงนี้แล้วกัน นะครับ โอเค วันนี้ ประมาณนี้นะครับ มีข่าว1 ทุ่มครึ่งยังไงก็ระมัดระวังกับการเทรดกันด้วยนะครับ ทุกโซน จะให้ชัวร์ก็ต้องรอ confirm นะครับ อย่าลืม หา confirm แล้วก็อย่าลืมทำ money management เพื่อความปลอดภัยของพอร์ตตัวเองนะครับ วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ